เปิดร้านพิมพ์ภาพลงวัสดุแต่ออกแบบไม่เก่งทำไงดีมีสินค้าแล้วแต่ไม่รู้จะขายที่ไหนดีเราขอแนะนำแพลตฟอร์ม POD เว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่มาพร้อมเครื่องมือช่วยออกแบบวัสดุพิมพ์ภาพรูปแบบใหม่ร้านค้าออนไลน์ที่เหมาะกับธุรกิจพิมพ์ภาพลงวัสดุ เปิดร้านรับผลิตสินค้าที่ลูกค้าสามารถเข้ามาออกแบบสินค้าเองได้อย่างอิสระเพิ่มช่องทางการขายสินค้าพิมพ์ภาพแบบ p e n o n อา m a มาหรือพิมพ์สินค้าตามสั่งนั่นเองเจ้าของร้านเพียงรับออเดอร์จากคำสั่งซื้อของลูกค้าเท่านั้นมีระบบช่วยในการจัดการออเดอร์อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าออเดอร์จะเยอะแค่ไหนก็ไม่วัน p o ดีแพลตฟอรเป็นหน้าเว็บไซต์ออนไลน์ที่สามารถแตออกแต่ออกแบบรูปแบบร้านเองได้ด้วยไม่ว่าคุณเปิดร้านสกินเสื้อยืดร้านสกินเคสมือถือหรือร้านขายสินค้าพิมพ์ภาพอื่นๆก็สามารถทำได้หลากหลายเว็บไซต์สามารถสร้างสินค้าคอลเลกชัน เพื่อจำหน่ายสินค้าแบบออนไลน์เพิ่มความเดดเด่นของสินค้าได้ด้วยสินค้าคอลเลกชันที่สร้างเสร็จจะมีการแบ่งหมวดหมู่เพิ่มความสะดวกสบายในการเลือกสินค้าอีกด้วยลูกค้าสามารถเลือกสั่งซื้อสินค้าคอลเลกชันสำเร็จจากเว็บไซต์ได้เลยและจุดเด่นๆที่ขาดไม่ได้ เว็บรองรับการออกแบบวัสดุพิมพ์ภาพได้หลากหลายทั้งเสื้อยืดเคสมือถือแก้วกานหมวกรูปสินค้าจำลองจากภาพจริงทำให้ตอนออกแบบและสั่งผลิตออกมาใกล้เคียงสินค้าจริงมากๆแค่นี้ยังไม่พอเว็บยังมีเครื่องมือช่วยออกแบบเพิ่ม s h a p ใส่รูปภาพตกแต่งด้วยคลิปอาร์ตเพิ่มตัวหนังสือก็ทำได้ ออกแบบเสร็จแล้วเว็บมีเครื่องมือช่วยในการวางลเลเยอร <c oughs> ก่อนสั่งปริ้นงานจริงเลือกใส่หน้ากระดาษได้ทั้ง A4 และ A3 เลือกโหลดรูปภาพออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา <c oughs> หรือจะเลือกจากคอลเลกชันที่เราออกแบบไว้แล้วก็ได้ <c oughs> วางรูปที่ต้องการเสร็จแล้วกดปุ่ม Export นํานำไฟรูปออกมาและสั่งปริ้นได้เลยง่ายมาก คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นเจ้าของ POD แพ a t f o r m มพีงมีเว็บไซต์ให้ลูกค้าออกแบบและสั่งซื้อออนไลน์ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนเลือกสินค้าออกแบบกดสั่งซื้อลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยพ l a t f o r m POD รอให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้สนใจติดต่อ id 4 idea